สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Number One Sentai Gozyuger DX Sentai Ring Set Goju Leon and Goju Tyranno ก็มาถึงอุปกรณ์เสริมของ DX เทก้าซอร์ด กันบ้างนะครับ ซึ่งคราวนี้ก็คือแหวนที่ใช้ในการแปลงร่างของโกจูเลออนและโกจูทีราโนในส่วนแพ็กเกจด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง แล้วเราก็มาเริ่มดูกันที่เซนไตริงโกจูเลออนที่มาในธีมสีน้ำเงินเคลียร์ใส และเซนไตริงโกจูทีราโนที่มาแบบสีเหลืองเคลียร์ใสเช่นกัน ซึ่งในชุดก็จะมาพร้อมกับตัวขยายแหวนกันด้วย แล้วเราก็มาเล่นกับ DX เทก้าซอร์ด กันดูเลย และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็นโกจูเลออน ซึ่งถ้าเราลองฟังดีๆ จังหวะเสียง standby ก็จะเปลี่ยนไปอีกด้วย ในส่วนของเสียงปรบมือ เสียงโจมตี แล้วก็ท่าไม้ตาย ถัดมาก็จะเป็นของโกจูทีราโน่กันบ้าง และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็นโกจูทีราโนซึ่งก็เหมือนกับโกจูเลออนนะครับ ตัวทำนองเสียง standby ก็จะเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกัน และในส่วนของเสียงปรบมือ เสียงโจมตี แล้วก็การใช้ท่าไม้ตาย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเสียงที่ได้จากการใช้เซนไตริง โกจูเลออน และโกจูทีราโนซึ่งก็จะคล้ายๆกับไอเทมของเซนไตที่ผ่านๆมา ที่เน้นไปที่การพูดชื่อตัวละคร แล้วก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนกันนิดหน่อย ส่วนตัวผมว่าถ้าใครที่เก็บเทก้าซ้อนแล้ว แหวนของสมาชิกทั้งห้าก็น่าเก็บให้ครบด้วยเหมือนกัน ตอนนี้ของก็น่าจะเริ่มทยอยเข้าบ้านเรากันแล้ว ถ้าใครสนใจก็ลองไปสอบถามร้านประจำกันดูได้ ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ